กดดันประหยัดความกดดันมานานครับ ครับ กดดันมานานแล้ว
ใจเย็น
ครับ
ๆนิ่งๆจังใดก็แล้วแต่มาอยู่นำพี่น้องแล้วบ่ทิ้งจังใดก็บ่ทิ้งเฮาสิอยู่นำกันจังซี่ตลอดไป เดี๋ยวให้หัวหน้าทำใจสักนิดนึงก่อนเพราะว่าเห็นพี่น้องจริงใจเนี่ย พวกผมเนี่ยมันก็ทนบ่ได้คือกันเด้ น้ำตามันสิไหลมาแต่ถนนบุญเด้มื้อนี้ก็เลยดีกว่า ครับก็ขอบคุณหลายๆคุณป้าคุณลุงที่ให้ความ
ค่ะ
รักให้ความเอ็นดู บัดนี้มีลูกมีหลานจังซี่แล้ว บ่ต้องไป ย่านผู้ใดให้กล้าแสดงออก
ชาวบ้าน
ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองถูกต้องที่สุด
คุณป้าคุณอาคุณแม่
จับมือกันประสานมือกันรวมเป็นหนึ่ง
ถึงกับ ซาบซึ้งจน
มีหยังให้บอกผอ.ผอ.ก็สิบอกหัวหน้าเฮา
น้ำตาไหล ร้องไห้ไปตามๆกัน
พวกผมก็สิมา ครับ
ครับ ครับผม
ที่เห็น FIO เข้ามา
ครับ โอเคผมดีใจมื้อนี้ถือว่าได้ความจริงใจได้หัวใจของพี่น้องได้หัวใจของป้าๆลุงๆทุกคนขออนุญาตให้หัวหน้าได้เว้าความจริงจากใจของเราสักหน่อยครับเชิญครับ
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ในวันนี้
ลาแล้ว
ขอบคุณมากครับ อันดับแรก กับข้าวต้มไก่นะครับอร่อยมากนะครับกับข้าวทุกอย่างอร่อยมาก
ข้าวอร่อยครับ
ผมเข้าใจหัวอกของแม่ กับพ่อทุกคน คือผมก็เป็น
เป็นลูกหลานบ้านนอกเหมือนกัน
เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ญาติพี่น้องผมก็เหมือนพวกท่านนี่แหละผมเป็นคนจังหวัดเชียงราย ผมรู้เห็น มาตลอดว่าพวกเราเนี่ยถูกรังแกถูกเอารัดเอาเปรียบ ผมถึงเข้าใจเงิน หลักหมื่น สำหรับพวกเราเนี่ย มันมีค่ามาก นะครับมันหายากแต่พวกเราก็ถูกเขา คนที่เขามีความรู้มากกว่าเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะยิ่งเป็นผู้นำของพวกเราอีกนะครับดังนั้น อย่างที่ผมบอก มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับมันเป็นการฉ้อโกงประชาชนขอพวกเรารวมตัวกัน พวกเราวันนี้ ไม่ได้ต่อสู้ โดยลำพัง พวกผมทุกคนในนาม FIO องค์การสืบสวนการทุจริตซึ่งมีสมาชิกทั่วประเทศเนี่ย จะร่วมกับพวกท่านเป็นที่พึ่งของพวกท่านพวกท่านก็เข้ามา ร่วมกับเราแล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า 1,700 คนเนี่ย ใครอยากได้เงินคืน ก็ให้ลงชื่อมาว่าเราจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ เพราะ มันเป็นการฉ้อโกงประชาชน นะครับ ดังนั้นอย่างท่านทนายว่า เขาอยากจะลดโทษน้อยลง เขาก็ต้องหาเงินมาคืนพวกเรา ไม่ว่าจะขายที่ไร่ที่นาอะไรก็ช่าง ถ้าไม่มีโทษมันก็จะหนัก ถามว่า บางคนถึงแม้ว่าจะลาออกไปแล้วก็ช่าง ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้ว ลาออกไปแล้ว เขาก็เสียตังค์ไปแล้ว ถ้าเขา ตัวผู้นำเนี่ยไม่ตั้งอกฌาปนกิจมา พวกเราทุกคนก็ไม่เสียตังค์ พวกเราเข้าไป ก็อยากที่จะ ได้เงิน ผมเข้าใจนะฮะเข้าใจ แล้วก็รู้เรื่องดีเรื่องของฌาปนกิจเนี่ย เพราะว่า มันจะเป็นอย่างนี้หมด เกือบทุกหมู่บ้านตำบลทั่วประเทศส่วนใหญ่คือทำฌาปนกิจกัน โดยไม่ไปจดทะเบียนเป็นฌาปนกิจเถื่อน เขาก็จะ ไม่ทำตามกฎหมาย พวกเราก็จะเสียเปรียบอย่างนี้แหละเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขายังไม่รู้จัก องค์การสืบสวนการทุจริต ที่นี่โชคดีที่มีท่านประธานเป็นท่านผอ.อำเภอบรบือเนี่ยมาบอกพวกเรา มารู้มาบอกพวกเราเราถึงตื่นตัวก่อนเรารู้ก่อนพอเรารู้ก่อนเราก็มีโอกาสได้เงินคืนก่อน อย่างแม่ สามีตายแล้วใช่ไหมฮะ สามีตายแม่ตาย แต่ก็ยังจ่ายเงินค่าศพให้ <laughs> สามีอยู่ ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวแม่จะไม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่มันเป็นการรังแกกันมาก นะฮะ ผมเข้าใจหัวอกของแม่ กับพ่อทุกคน คือผมก็เป็น
เป็นลูกหลานบ้านนอกเหมือนกัน
เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ญาติพี่น้องผมก็เหมือนพวกท่านนี่แหละผมเป็นคนจังหวัดเชียงราย ผมรู้เห็น มาตลอดว่าพวกเราเนี่ยถูกรังแกถูกเอารัดเอาเปรียบ ผมถึงเข้าใจเงิน หลักหมื่น สำหรับพวกเราเนี่ย มันมีค่ามาก นะครับมันหายากแต่พวกเราก็ถูกเขา คนที่เขามีความรู้มากกว่าเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะยิ่งเป็นผู้นำของพวกเราอีกนะครับดังนั้น อย่างที่ผมบอก มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับมันเป็นการฉ้อโกงประชาชนขอพวกเรารวมตัวกัน พวกเราวันนี้ ไม่ได้ต่อสู้ โดยลำพัง พวกผมทุกคนในนาม FIO องค์การสืบสวนการทุจริตซึ่งมีสมาชิกทั่วประเทศเนี่ย จะร่วมกับพวกท่านเป็นที่พึ่งของพวกท่านพวกท่านก็เข้ามา ร่วมกับเราแล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า 1,700 คน ใครอยากได้เงินคืน ก็ให้ลงชื่อมาว่าเราจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ เพราะ มันเป็นการฉ้อโกงประชาชน นะครับ ดังนั้นอย่างท่านทนายว่า เขาอยากจะลดโทษน้อยลง เขาก็ต้องหาเงินมาคืนพวกเรา ไม่ว่าจะขายที่ไร่ที่นาอะไรก็ช่าง ถ้าไม่มีโทษมันก็จะหนัก ถามว่า บางคนถึงแม้ว่าจะลาออกไปแล้วก็ช่าง ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้ว ลาออกไปแล้ว เขาก็เสียตังค์ไปแล้ว ถ้าเขา ตัวผู้นำเนี่ยไม่ตั้งองค์ฌาปนกิจมา พวกเราทุกคนก็ไม่เสียตังค์ พวกเราเข้าไป ก็อยากที่จะ ได้เงิน ผมเข้าใจนะฮะเข้าใจ แล้วก็รู้เรื่องดีเรื่องของฌาปนกิจเนี่ย เพราะว่า มันจะเป็นอย่างนี้หมด เกือบทุกหมู่บ้านตำบลทั่วประเทศส่วนใหญ่คือทำฌาปนกิจกัน โดยไม่ไปจดทะเบียนเป็นฌาปนกิจเถื่อน เขาก็จะ ไม่ทำตามกฎหมาย พวกเราก็จะเสียเปรียบอย่างนี้แหละเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขายังไม่รู้จัก องค์การสืบสวนการทุจริต ที่นี่โชคดีที่มีท่านประธานเป็นท่านผอ.อำเภอบรบือเนี่ยมาบอกพวกเรา มารู้มาบอกพวกเราเราถึงตื่นตัวก่อนเรารู้ก่อน พอเรารู้ก่อนเราก็มีโอกาสได้เงินคืนก่อน อย่างแม่ สามีตายแล้วใช่ไหมฮะ สามีตายแม่ตาย แต่ก็ยังจ่ายเงินค่าศพให้สามีอยู่ ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวแม่จะไม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่มันเป็นการรังแกกันมาก นะฮะผมจะไม่ทิ้ง เราจะสู้ด้วยกัน นะเราจะสู้ด้วยกันเราจะทวงความ เป็นธรรมให้กับพวกเราทุกคน นะครับวันนี้ ถ้า เขามาทะเลาะกับ แม่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครแสดงว่าเขามาทะเลาะกับพวกเรา FIO ซึ่งมีสมาชิกทั่วประเทศทะเลาะกับผมด้วย นะครับจำคำนี้ของผมไว้ได้ ก็มีอะไรประสานกับท่านผอ.ประสานกับทางท่านผู้หมวดนะครับแล้วก็พี่แสงนะครับแล้วก็พ่ออีกนะพี่ถิ่นอีกนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้คืนนะครับแม่นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ นั่นคือความในใจที่หัวหน้าได้พูดกับพวกเรานะครับให้สบายใจนะครับ
ดีใจแล้วดีใจ
ครับ ใจเย็นๆครับครับบ่ทิ้งอยู่น้ำกันครับ ครับ
ดีใจลูกดีใจ
ครับครับ
ได้เป็นใหญ่ๆขึ้นเด้อ
ดูความรู้สึกแล้วมันกินเข้าไปในหัวใจ
ยังเด็กมาเสีย
นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นๆครับคุณแม่ใจเย็นๆไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะช่วยกัน ครับ
มึงหลานไปโรงเรียน
เดี๋ยวเชิญท่านที่ปรึกษาผู้ใหญ่
โอบ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แงนมองเบื้องฟ้าโอบ้านนาที่เคยชื่นชม บัดนี้บ้านนาระทมคืนคมเพราะความแห้งแล้ง